สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีรถเก๋งสภาพสวยๆนะครับ มาแนะนำนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวเกียร์ออโต้นะครับ ข้างหน้าของเรานะครับเป็น nissan sylphy นะครับ เป็นตัว 1.6 นะครับ ตัว V เกียร์ออโต้ปี 2013 นะครับราคาเพียงแสนกว่าบาทใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับผม รถบ้านมือเดียวนะครับ ขับดีมากๆนะครับรุ่นนี้ เป็นสีเทานะครับ เดี๋ยวชมรอบคันกันก่อนนะครับ ครับ มุมกว้างนะครับ เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่นะครับ4เส้นเลยนะครับเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ใช้กันยาวๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ 1.6 นะครับ ของรุ่นนี้นะครับจะเป็น 116 แรงม้านะครับ อัตราเร่งถือว่าดีมากนะครับผม ขับทางไกลสบายนิ่มนวลนะครับช่วงล่าง นี่ครับเป็นกุญแจนะครับกุญแจรีโมทนะครับ ครับ ภายในเบาะหนังนะครับ สภาพดีเลยนะครับผม ครับเบาะหนังสีครีมนะครับผม กระจกสีบานกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ฮะภายในสวยเลยครับผม มาชมด้านหลังก่อนนะครับ มาชมภายในกันนะครับชม รุ่นนี้มีแอร์หลังด้วยนะครับผมเนี่ย ครับภายในสวยครับผม พื้นพรมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ สวยสภาพดีครับผมแบบนี้ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับเบาะหลังนะครับ มาดู หลังคานะครับ สภาพดีครับ ฝั่งของด้านหน้านะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับมันครับ พวงมาลัย multifunction นะครับผม นะครับปุ่มกดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยววางกุญแจไว้ตรงนี้แล้วก็สตาร์ทเลยนะครับเหยียบเบรกนะครับ เครื่องดีสตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องนิ่งนะครับไมล์ที่ 200,000 นะครับผม แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับกด ออโต้นะครับ แอร์ครับปรับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ครับปรับได้หมายถึงอุณหภูมิอยากฝั่งซ้ายอยากให้เย็นกว่าครับ ก็สามารถปรับได้นะครับมีสองฝั่งครับช่องแอร์นะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ มาดูที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงมา ครับผม เดี๋ยวผมพาชม เม็ดอาร์คประตูกันก่อนนะครับผมเนี่ยฮะ สภาพสวยเลยนะครับเม็ดอาร์คประตูนะครับเดี๋ยวให้ชมทั้ง4บานนะครับ ครับ แน่นมากนะครับ ขออภัยนะครับ นะฮะนี่ฮะ เปิดให้ดูเพื่อว่า ให้ดูความเดิมๆนะครับของประตูนะครับถ้าเกิดมีการชนหนักพลิกคว่ำมานะครับพวกเม็ดประตูต่างๆมันจะไม่เดิมนะครับมันจะ มีการซ่อมนะครับครับเพราะว่าลูกค้าบางท่านอยู่ไกลนะครับได้ดูคลิปประกอบเนี่ยก็ช่วยการตัดสินใจได้เยอะนะครับท้ายเดิมนะครับผมเนี่ยสินท้ายเดิมนะครับ ครับท้ายนะครับ สวยครับอันนี้ท้ายสวยเลยนะฮะ ยางอะไรแม่แรงอยู่ครบนะครับทีนท้ายเดิมนะครับเนี่ย ทีท้ายเดิมเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เครื่อง เบนซินนะครับเติม E 29 195 ได้นะครับตรงนี้ครับ ครับข้างในสวยเลยนะครับนะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ครับ เดิมๆนะครับผม ครับ มาดูยางนะครับผม ยางนะครับสัปดาห์ที่43นะครับปี24นะครับไปปลายปีที่แล้วนะครับผมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ4เส้นนะครับของโอตานินะครับผม ดอกก็ลึกๆนะครับใช้ยาวๆนะครับ ตรงนี้บ้างนะครับหลังคานะครับเดิมๆนะครับอันนี้ ครับมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ตอนนี้เปิดแอร์อยู่นะครับ ขออนุญาตเข้ามากระโปรงครับผม มาดูมุมกว้างๆกันนะครับ ครับ เครื่องสวยนะครับผม ครับแห้งๆนะครับ เครื่องสวยเลยครับผมนะครับแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะครับผม เราไม่เคยถอดนะครับแก้มนะครับผม ตัวน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับผม สติกเกอร์ ฝากระโปรงครับเดิมทีเดิมนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักนะครับผมตรงนี้การันตีให้นะครับ ครับผม นี่ครับตัวน็อตเดิมๆนะครับ ดูเครื่องครับใสมากครับผมนะครับ แล้วรถสวยเลยนะครับผมคันนี้ ตรงนี้จะเป็นเลขเครื่อง ครับชัดเจนนะครับผม ครับสำหรับ nissan sylphy คันนี้นะครับผมรถบ้านมือเดียวนะครับ สภาพก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ขายเงินสดนะครับที่ 168,000 บาทนะครับผมท่านที่สนใจหาไว้ใช้งานนะครับผมสามารถ นัดดูชมได้นะครับ มาลองขับครับผมหรือท่านที่อยู่ทางไกลนะครับ ไม่สะดวกมา มั่นใจนะครับ รถก็สามารถ ให้เราไปส่งถึงบ้านได้นะครับ ผมมีบริการจัดส่งนะครับผม วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม